ครับวันนี้พาทุกคนมากู้ลอบปลาช่อนนะครับผมดักลอบปลาช่อนเป็นรอบใหม่นะ ผมเอามาดักไว้นะครับ4ลูกครับ เดี๋ยวให้มาดูกันว่า4ลูกเนี้ย จะมีตัวไหม เป็นรอบใหม่เพิ่งทำใหม่นะครับ เนี่ยครับ ต้องโปะไว้ถึงขนาดนี้ครับ อุ้ยมีรอยกระทุ้งครับ มีรอยกระทุ้งครับ แสดงว่าต้องมีตัวแต่จะเป็นชะโดหรือปลาช่อนนั้นเนี่ย ไอช่อนครับ ไอช่อนสลิด มีเต่าด้วย ช่อน2สลิด2ครับ เต่าตวง เอ๊ะ ลูกแรกก็ประมาณนี้ครับ ดูลูกที่2กันครับ เนี่ยนะครับ เหมือนมีรอยกระทุ้ง เล็กๆนะครับ อุ้ย มีครับมีตัวครับ เต่านี่มีทุกลูกเลยไงเนี่ยเต่าเนี่ย โอ้ ลูกนี้ ไอช่อน3ครับ ช่อน3สลิดตัวหนึ่ง เต่า2ตัวครับ โอ้แดดส่องเห็นกันป่ะไม่รู้ นี่ครับสลิดตัวใหญ่นะครับ แต่ปลาช่อนตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ พอใช้ได้ครับ อ่ะมาดูลูกที่3กันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู2ลูกใกล้ๆกันเลยนะครับ ลูกนี้ไม่สวยนะครับผมดักไว้ แบบขี้เกียจด้นป่านะครับ เพราะมันเป็นรอบใหม่ด้วยก็เลยดักไว้ไปงั้นเนี่ย ห่อแน่นเลยนะครับ อ้าวมีตัวครับ เนี่ยนึกว่าจะไม่มี เนี่ยครับสลิดตัวที่สวยเลยครับ ไอช่อนป๊อก สลิด2ช่อนป๊อก2เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูลูกนั้นกันเลยครับไม่ต้องตัดเนาะใกล้ๆกัน พื้นที่ดักยากนะครับ เพราะน้ำยังเต็มอยู่ แบบน้ำมันขึ้นเต็มที่แล้วก็ เขาอ่างเขาปล่อยออกนะครับเพราะอ่างน้ำมันเต็มอ่างแล้ว มาดูรอบลูกเล็กกันบ้างนะครับ ปลาช่อนนะครับดักปลาช่อนไว้เมื่อกี้ลูกที่สี่ที่รอบใหม่เมื่อกี้สี่ลูกนะครับลูกที่สี่ความจำโทรศัพท์มันเต็มเนาะมันตัดไป ไอ้เหลือมนะครับไอ้เหลือมเข้าไปกิน ปลาในรอบลูกสุดท้าย ลูกรอบใหม่เมื่อกี้อ่ะมาดู รอบเล็กนะครับรอบปลาช่อนที่ดักไว้ เดี๋ยวให้ดู ต่อเนื่องกันตรงนี้3ลูก เนี่ยครับ มี2ตัวครับ สวยๆเลย โอเคเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกัน มันเรียงกันอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆกันเนี่ย มันรกครับผมก็ขี้เกียจด้นมากเนาะ เนี่ยครับหลังเปิดอยู่นะครับอุ้ยรอยกระทุ้ง เนี่ยครับ เนี่ยครับไซส์ ตัวสวยครับ อ่ะเดี๋ยวดูลูกที่3กัน มีตัวทุกลูกนะครับ ไหนอะ ลูกที่3มีตัวไหม เนี่ยครับ เงียบจังอะ อุ้ยมีครับมีว้าวว้าว มีตัวทุกลูกเลยครับ โหมีไซส์สวยด้วย ว้าว3ลูกนี้ครับมีไซส์โล2ตัวนะครับ เอ๊ะขอเก็บปลาก่อน อ่ะดูต่อตรงนี้อีก3ลูกนะครับเรียงกัน ใกล้ๆกัน ตัวไม่แลมมีรอยกระทุ้งอยู่นะครับ มีครับอุ้ยไซโลครับ เนี่ยครับ ตัวสวยเลยครับตัวเดียว มีทุกลูกเลยครับ ดูลูกต่อไปกัน มีไหมเนี่ยลูกเนี้ย ใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้ อยู่ข้างนอกอยากจะเข้ารอบ โอ้โห ก็เป็นซะอย่างนี้นะมึง เอา เดี๋ยวดูลูก ที่3กัน รกนะครับ ด้นลำบาก ผมถึงต้องดักไว้แบบนี้ครับดักใกล้ๆกันเลย เนี่ยนะครับลูกที่3มีไหม มีครับมี อุ้ยอุ้ย อุ้ยใสโตครับ เนี่ยครับโลฝาครับ ว้าว โอเคตรงนี้6ลูกนะครับ สวยงามครับ เข้าทุกลูกเนาะ มาดูตรงนี้อีกลูกครับ แดดแรงนะครับวันนี้ผมมาสายแรงไม่ค่อยมีรอยชนเลย มีตัวครับมีตัวอุ้ยตัวโตด้วย ไม่มีรอยกระทุ้งนะครับ มีเหมือนกันเนี่ย มีเล็กๆน้อยๆโอเค โอ้โลฟาครับ สวยงามครับ ดักได้ลูกเดียวนะครับ ถือลอบมา3ลูกแต่ลกจัดครับไม่รู้จะแหวกตรงไหน เลยซัดตามทางนี่เลยครับลูก โอเคเลยโอ้สวยงามครับ มาดูลูกถัดมากันครับ ลอบปลาช่อนตรงนี้เหลือ3ลูกนะครับลอบลูกเล็กเหลือ3ลูกนะครับ เนี่ยครับ ดักไว้ในพุ่มเลยนะครับ หลบคนด้วย มีตัวนะครับ อู้ อู้ว้าว โอ้โหไซส์ โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย เนี่ยครับ โอ้ เดี๋ยวให้ดูลอบปลาช่อนตรงนี้ อีก3ลูกรวดเลยนะครับ มันมีลอบเล็กเหลืออยู่2ลูกนะครับแล้วก็มีลอบ2งาเนาะ ที่ผมให้ดูไปรอบที่แล้วเนี่ยครับจะเรียงกันไปเนี่ย3ลูก ให้ดูทีเดียวยาวเลย เดี๋ยวยกให้ดูเลยนะครับ มีตัวครับ แดดก็ร้อนครับนี่ครับไซส์สวยอยู่ โอเค ไปกันเร็วๆเลยปลาก็ร้อนแดดคนก็ร้อนนะครับ ลูกนี้ ยังไง เงียบเงียบ เหมือนโดนเหยียบครับ โดนเหยียบแบนแต่เลยครับ ดูลูกที่3กัน ลูกสุดท้ายของที่นี่นะครับ ปลาช่อนดักไว้แค่9ลูก9ลูกนะครับ รอบลูกเล็กเนาะ10กับลูก2งา เนี่ยครับ ดูลูกสุดท้าย เหมือนมีรอยกระทุ้งอยู่นะครับ ตัวครับ ตัวหนึ่งครับสวยอยู่ ลูกเมื่อกี้โดนเหยียบได้ โอเค ถือว่าสวยงามอยู่ครับเข้าทุกลูกครับ เดี๋ยวไปกู้ลอบปลานิลสักเดี๋ยว ก่อนจะจบคลิป ให้ดูลอบปลานิลสักลูกนะครับ โอ้ย ใสสวยๆกันเลยครับ โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรานปลาตะวันออกครับ